แกะกล่อง kieslect KR3 นี่สมาร์ทวอทช์สายแฟชั่นนะทุกคน นี่ kieslect KR3 ดูสายกันสิ อ๋อ อันนี้เป็นสายซิลิโคนนะทุกคน อ๋อ ตัวเครื่องมา 2 สายนะครับ สายที่มากับสมาร์ทวอทช์จะเป็นสายแบบ Magnetic Strap ตัวขอบเนี่ย Stainless Steel แล้วก็ปุ่มเนี่ย ปุ่มก็เป็น Stainless Steel เหมือนกันนะ นี่มีโลโก้ kieslect ตัวนี้ขนาดหน้าจอ 1.5 นิ้ว จอ AMOLED แบต 5,000 มิลลิแอมป์มาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น 5 ATM จะมีสายชาร์จนะครับ คู่มือการใช้งาน อ๋อ มีฟิล์มกระจกมาให้เราด้วย โอ้โห เจ๋งอ่ะ นี่ ดูน่าใช้ไหม ดูดิ สายนี้สายเป็นมาตรฐาน 22 มิลนะครับ ถอดเปลี่ยนสายได้ โอ้โห เท่ไหม ดูนะ น่าใช้ไหม kieslect KR3 นี่ปุ่มปิดเปิดหน้าจอ อันนี้ล่ะ โหมดกีฬา โอ้โห โหมดกีฬานี่คือเพียบอ่ะ ดูดิ โหมดใช้งานในชีวิตประจำวัน อย่างเพียบ โอ้โห